จีนโละรถเตรียมส่งขายไทยพร้อมหั่นราคาถล่มตลาด คนซื้อร้องไร้คุณภาพ
ล่าสุดมีข่าวรายงานจากสภาองค์กรของผู้บริโภค เปิดเผยข้อมูลระบุถึงปัญหารถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และรถพลังงานทางเลือกจากประเทศจีน ที่จะทะลักเข้ามาในประเทศไทยจำนวนมาก แม้ประเทศไทยกำลังปรับตัวเดินหน้าเข้าสู่ยุครถยนต์ไฟฟ้าอย่างเต็มรูปแบบ ภายใต้นโยบายสนับสนุนจากภาครัฐ ทั้งการให้เงินอุดหนุนรถ อี วี ที่นำเข้า และการลดภาษีนำเข้า พร้อมปรับโครงสร้างภาษีในรถไฮบริดใหม่เพื่อให้มีการแข่งขันที่เป็นธรรม เพื่อเร่งให้ไทยกลายเป็นศูนย์กลางการใช้รถพลังงานสะอาดในภูมิภาค
ก่อนจะไปชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
จากกระแสการเติบโตอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นการพูดถึงแง่ดี แง่บวกของการใช้รถไฟฟ้า รวมถึงสื่อรถยนต์ต่างๆ ที่อวยรถ อี วี กันเยอะแยะ แต่ในมุมแง่ลบถึงการใช้งาน กลับไม่มีคนนำเสนอออกมาให้ผู้บริโภคได้คิด แยกแยะ ว่าถึงความจำเป็นจะต้องซื้อใช้ตอนนี้ หรือไม่ สุดท้ายทำให้เกิดความกังวลถึงภาวะ oversupply ที่อาจนำไปสู่ปัญหาในภาคปฏิบัติ ที่ผู้บริโภคหรือคนซื้อต้องเผชิญ โดยเฉพาะกรณีศึกษาแห่งเนต้าที่กลายเป็นบทเรียนราคาแพง
ข้อมูลจากสมาคมผู้ผลิตยานยนต์แห่งประเทศจีน ซี เอ เอ เอ็ม ระบุว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ จีนผลิตรถยนต์ไฟฟ้ามากกว่า เก้า ล้านคัน และยังผลิตเพิ่มขึ้นต่อเนื่องกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี ขณะที่ตลาดภายในประเทศเริ่มอิ่มตัว และเกิดภาวะ Oversupply ทำให้ผู้ผลิต อี วี จีนเปิดศึกสงครามราคาอย่างรุนแรง จนบางรายต้องปิดกิจการ หรืออย่างกรณี Hozon New Energy Automobile บริษัทแม่ของเนต้าที่ต้องเข้าสู่กระบวนการล้มละลาย
ขณะที่ผู้ผลิตจีนจำนวนมากได้หันมารุกตลาดต่างประเทศ ทั้งยุโรป เอเชียตะวันออกเฉียงใต้และไทย จากรายงานจากนิเคอิเอเชียยังเตือนถึงความเสี่ยงจากสงครามราคา และการล้นตลาด ที่ทำให้บางแบรนด์เร่งส่งออกโดยไม่คำนึงถึงความพร้อม ด้านบริการหลังการขาย รวมถึงการจัดหาอะไหล่และศูนย์ซ่อมบำรุง ส่งผลให้เกิดแรงกดดันต่อคุณภาพและความน่าเชื่อถือของแบรนด์ในสายตาผู้บริโภค
ในประเทศไทยการเข้ามาของแบรนด์ อี วี จีน เป็นผลจากนโยบายสนับสนุนของภาครัฐ ทั้งมาตรการ อี วี สามจุดศูนย์ และ อี วี สามจุดห้า ที่รัฐให้เงินอุดหนุนต่อคันสูงสุดถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท รวมถึงสิทธิประโยชน์ด้านภาษีนำไปสู่การหลั่งไหลของแบรนด์จีนที่เข้ามาทำตลาดอย่างคึกคัก และได้สิทธิพิเศษด้านภาษี ในการนำเข้ารถยนต์มาจำหน่ายทั้งคันในช่วงแรก ขณะที่หลายรายตัดสินใจตั้งฐานการผลิตในไทย เช่น บี วาย ดี เอ็ม จี จี ดับเบิลยู เอ็ม หรือ โอรา สางอัน และ Aion ภายใต้กลุ่ม GAC Motor เพื่อให้เป็นไปตามเงื่อนไขที่รัฐกำหนดว่า ผู้นำเข้าต้องมีแผนตั้งโรงงานภายในระยะเวลาที่กำหนด
สภาผู้บริโภคได้รับเรื่องร้องเรียนกรณีนีต้าไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ รายภายในครึ่งปีแรก โดยบางรายมีปัญหารถใช้ไม่ได้เป็นเวลาหลายเดือน บางกรณีถูกเรียกเก็บเงินซ่อมสูงผิดปกติ และไม่มีความชัดเจนในการบริการหลังการขายรวมถึงการไม่ได้ทะเบียนป้ายขาว และสถิติล่าสุดวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีผู้บริโภคที่ร้องเรียนปัญหาเกี่ยวกับรถยนต์นีต้ามากถึง สองร้อยยี่สิบ ราย
สภาผู้บริโภคได้เร่งเข้าไปแก้ปัญหา และติดตามผลการเจรจาระหว่างผู้เสียหายกับบริษัทอย่างต่อเนื่อง แต่ผลการเจรจาไม่ได้รับการตอบรับเท่าที่ควร สภาผู้บริโภคจึงตัดสินใจเป็นตัวแทนผู้บริโภค เดินหน้าฟ้องคดีแบบกลุ่ม class action ให้กับผู้เสียหายในกรณีของรถยนต์ไฟฟ้าเนต้า โดยขณะนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลความเสียหายเพื่อดำเนินคดีภายในเดือนสิงหาคมนี้ เนต้าแบรนด์ อี วี จากจีนที่เข้ามาทำตลาดในไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือเป็นที่จับตามองในฐานะหนึ่งในผู้นำราคา อี วี เริ่มต้นไม่ถึง หกแสน บาท จนได้รับการตอบรับดีในช่วงแรก ทว่าในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มมีเสียงร้องเรียนจากลูกค้าหลายรายเกี่ยวกับปัญหาการขาดแคลนอะไหล่ การซ่อมล่าช้า รวมถึงไม่มีศูนย์บริการในหลายจังหวัด
สุดท้ายได้ทยอยปิดตัวลง ลอยแพผู้บริโภค จากข้อมูลที่นำมานำเสนอ เลยขออนุญาตสรุปประเด็นสั้นๆ ให้พึงระวังก่อนซื้อ ประเด็นแรก ปัญหาที่ผู้บริโภครถจีนกำลังเผชิญปัญหาเรื่องคุณภาพตัวรถต่ำ รถเสียบ่อย อะไหล่หายาก และการซ่อมแซมที่ล่าช้า หรือต้องรออะไหล่นาน ประเด็นที่ สอง ความกังวลบริษัทแม่ปิดกิจการ มีความกังวลว่าบริษัทผู้ผลิตรถจากจีนเหล่านี้ อาจปิดกิจการ
และหนีไปทำให้ผู้บริโภคไม่มีที่พึ่งสำหรับบริการหลังการขาย
ประเด็นที่ สาม นโยบายรัฐหนุน อี วี แต่เกิด Oversupply แม้รัฐบาลไทยจะสนับสนุนการใช้รถ อี วี อย่างเต็มที่ด้วยเงินอุดหนุนและลดภาษี แต่การเข้ามาของรถจีนจำนวนมากทำให้ตลาดเกิดภาวะสินค้าล้นตลาดหรือ Oversupply และเกิดสงครามราคา ประเด็นสุดท้ายคือผู้ผลิตจีนเร่งส่งออก เนื่องจากผู้ผลิตบางรายประสบปัญหาตลาดในประเทศอิ่มตัว จึงหันมาเร่งส่งออกไปยังต่างประเทศรวมถึงประเทศไทย โดยอาจละเลยบริการหลังการขาย
และการสต็อกอะไหล่
แต่หากการสนับสนุนภาครัฐยังเน้นเฉพาะยอดขาย โดยไม่ควบคุมคุณภาพและบริการหลังการขาย อาจนำไปสู่การซ้ำรอยในกรณีของเนต้าในอีกหลายแบรนด์ ผู้บริโภคจะกลายเป็นผู้รับภาระความเสี่ยงแต่เพียงฝ่ายเดียว แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นเหมือนกันหรือแตกต่าง ก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างมาคุยกันด้วยนะครับ ก่อนจากกันและเพื่อนๆชอบคอนเทนต์สไตล์นี้ก็กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของช่องเรานะครับ
แต่หากการสนับสนุนภาครัฐยังเน้นเฉพาะยอดขาย โดยไม่ควบคุมคุณภาพและบริการหลังการขาย อาจนำไปสู่การซ้ำรอยในกรณีของเนต้าในอีกหลายแบรนด์ ผู้บริโภคจะกลายเป็นผู้รับภาระความเสี่ยงแต่เพียงฝ่ายเดียว แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นเหมือนกันหรือแตกต่างก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างมาคุยกันด้วยนะครับ ก่อนจากกันถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์สไตล์นี้ก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของช่องเรานะครับ